แล้วพี่น้องเรื่องนี้เป็นเรื่องมิจฉาชีพอีกแล้ว ด้วยการที่ว่า เดี๋ยวนี้ ต่อวีซ่ามันมีตม.ออกมาตรวจสอบ เนาะพี่น้องตรวจสอบ ชาวต่างชาติ ทีนี้มันก็มีผลพ่วง ตามกลมา มีคนมาอ้างโตอ้างตนว่าเป็นตำรวจตม.ยึดของกลางมาได้ แล้วต้องการที่จะเอามาขายต่อ ขายต่อในราคาถูก ในราคาหยังแล้วก็อ้างตนอ้างตัวว่าเป็นฮอดพันโทเด้พี่น้อง ขี่รถสกูปปี้ เอ๊ะ ไม่ขี่รถคันสีชมพูแหม คันรถคัน จำยี่ห้อไม่ได้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันสีชมพู เอาแบบนี้ รูปพรรณสันฐานก็คือเป็นชายสันทัด ผิวออกดำๆหน่อย ใส่แมส หุ่นก็คล้ายๆหุ่นตำรวจทั่วไป แต่ไม่ใช่ตำรวจนะ เป็นมิจฉาชีพ เป็นคนที่มาอ้างตัวอ้างตน เพื่ออิหยัง เพื่อหลอกลวง คนที่ต้องการของถูก หรือคนที่อาจจะเป็นคนแบบ ตกล้อได้โดยง่ายเนาะ เรื่องนี้มันเหตุเกิดอยู่แถวๆขนส่งที่ต่อภาษีในจังหวัดสุรินทร์ เห็นพี่น้องชาวสุรินทร์ ได้มีการ โพสต์ ได้มีการแจ้งเตือน และได้มีการแชร์กันต่อๆมานำพี่น้อง หวังว่าตำรวจในพื้นที่สิฟ้าวสกัดจับได้โดยไว บ่ให้มาเป็น ภัยต่อสังคมบ่ให้พี่ให้น้อง ตกเป็นเหยื่อหรือหลงกลมากไปกว่านี้ เพราะว่าหลายคนที่เป็นผู้สูงอายุบ่ได้เล่น Facebook หรือแม้กระทั่งคนที่เล่นก็อาจสิมีการแชร์เพื่อนในกลุ่มในหยังที่ว่าไปข้อมูลที่ให้เนี่ยยังไปไม่ถึง ก็ต้องฝากไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบ่ว่าสิเป็นในท้องถิ่นใดของจังหวัดสุรินทร์ ให้สกัดจับให้ได้ไวที่สุด และ อยากจะรู้ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับตำรวจหรือบ่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ แล้วคนคนนี้เฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว และ ข้อยคิดไปว่าการป้องกันสิ่งพวกนี้ได้ดีที่สุดคือตัวเรา อย่าโลภอย่าอยากได้อิหยังมากมายเกินไปพี่น้องลางเทื่อลางอย่างความโลภของเราเฮ็ดให้เราตกเป็นเหยื่อได้เนาะ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมีทุกรูปแบบบ่ว่าสิเป็นการเป็น call center เป็น คนทั่วไปเป็นร้านค้า เป็นเว็บการพนัน เป็นบลาบลาบลาเยอะแยะ ก็อาศัยความโลภของเฮาทั้งนั้นล่ะ ถ้าเฮาบ่โลภ เฮาก็บ่เป็นเหยื่อเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิด